ชมป่าไปก่อน ปลาบ้อนหรือปลาตอด หาเหยื่อนะคะ เพิ่งจะได้สองนาที ขนาดเราถ่ายรูป แล้วก็หยุดบ้างอะไรบ้างนะเนี่ย ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะ เมื่อคืนนึกว่าสิบนาทีไม่ใช่หรือ มันก็กินเวลานะ ถ้าไม่ตั้งใจเดิน ถึงแล้วจ้า แค่สองนาทีเอง เอ้ย แป๊บเดียวเอง ขายาวเนาะ ใช้เราขายาวก็ถึงเร็ว ตั้งเวลาก่อนนะคะ เดินจากบ้านบนลงไปบ้านล่าง กี่นาที เริ่มเริ่มเริ่ม แป๊บเดียวเอง ขายาวเนาะ ใช้เราขายาวก็ถึงเร็ว คืนไม่รู้สงสัยมันนอน บ้านป้า ไม่เห็นลงมาด้วย ว้าวว้าวว้าว ชมป่าไปก่อน ปลาบ้อนหรือปลาตอด หาเหยื่อนะคะ เพิ่งจะได้สองนาที ขนาดเราถ่ายรูป แล้วก็หยุดบ้างแป๊บเดียวเอง ขายาวเนาะ ใช้เราขายาวก็ถึงเร็วลีมันชอบกินทุกอย่างเลยนะ กินต้นข้าว กินผักบุ้ง กินบัว พืชในน้ำของเรา เกลี้ยง เพราะว่าหอยเชอรี่นะจ๊ะ บายบาย บายบาย แป๊บเดียวเอง ขายาวเนาะ ใช้เราขายาวก็ถึงเร็ว ว้าวว้าวว้าว ดวงอาทิตย์หกโมง งานนะคะ ทำบุญอยู่ที่ทำงานวันนี้ ครบรอบ ทำทุกปีนะคะ ตั้งเวลาก่อนนะคะเดินจากบ้านบนลงไปบ้านล่าง กี่นาทีเริ่มเริ่มเริ่ม มาจะชมวิว <laughs> มาจะชมวิวนะคะ ผีเสื้อมาบินผ่านเราพอได้ คืนไม่รู้สงสัยมันนอน บ้านป้า ไม่เห็นลงมาด้วย ว้าวว้าว มาจะชมวิว <laughs> มาจะชมวิวนะคะ สีพอดีนะจ๊ะผีเสื้อ ดูที่ทางตรงนั้น มันลุ่มเกินไปเพราะว่าให้เชอรี่นะจ๊ะ บาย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  คืนไม่รู้สงสัยมันนอน บ้านป้า ไม่เห็นลงมาด้วย ว้าวว้าวแป๊บเดียวเอง ขายาวเนาะ ใช้เราขายาวก็ถึงเร็ว เพิ่งจะได้สองนาที ขนาดเราถ่ายรูป แล้วก็หยุดบ้างชมป่าไปก่อน ปลาบ้อนหรือปลาตอด หาเหยื่อนะคะ มันก็กินเวลานะถ้าไม่ตั้งใจเดิน ได้ครึ่งทางแล้วจะถึง เอากระติบข้าวไปฝากน้อง เพื่อนจะไปตักบาตรอยู่ที่ทำ คืนไม่รู้สงสัยมันนอน บ้านป้า ไม่เห็นลงมาด้วย ว้าว ว้าวอีพอดีนะจ๊ะพี่เสือ ดูที่ทางตรงนั้น มันลุ่มเกินไปอีพอดีนะจ๊ะพี่เสือ ดูที่ทางตรงนั้น มันลุ่มเกินไปอีพอดีนะจ๊ะพี่เสือ ดูที่ทางตรงนั้น มันลุ่มเกินไป หกโมงแล้วจ้า ชมป่าไปก่อน ปลาบ้อนหรือปลาตอด หาเหยื่อนะคะ เดี๋ยวให้มันครบสามนาทีกันนะ มาจะชมวิว <laughs> มาจะชมวิวนะคะ เพราะว่าหอยเชอรี่นะจ๊ะ บาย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  ปีนี้ถ้ามีหอยเชอรี่ก็คง กินต้นบัวของเราจนหมดอีกแล้วนะ หอยเชอ แสงทองจากตะวัน เวลาทำงานนะคะ ทำบุญอยู่ที่ทำงานวันนี้ ครบรอบ ทำทุกปีนะคะ อะไรบ้างนะเนี่ย ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะ เมื่อคืนนึกว่าสิบนาทีไม่ใช่หรือ ปีนี้ถ้ามีหอยเชอรี่ก็คง กินต้นบัวของเราจนหมดอีกแล้วนะ หอยเชอ เอ้ยแป๊บเดียวเอง ขายาวเนาะ ใช้เราขายาวก็ถึงเร็ว ได้ครึ่งทางแล้วจะถึงแล้ว เอากระติบข้าวไปฝากน้อง เพื่อนจะไปตักบาตรอยู่ ที่ทำ ปีนี้ถ้ามีหอยเชอรี่ก็คง กินต้นบัวของเราจนหมดอีกแล้วนะ หอยเชออะไรบ้างนะเนี่ย ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะ เมื่อคืนนึกว่าสิบนาทีไม่ใช่หรือ ทำงานนะคะ ทำบุญอยู่ที่ทำงานวันนี้ ครบรอบ ทำทุกปีนะคะ คืนไม่รู้สงสัยมันนอน บ้านป้า ไม่เห็นลงมาด้วย ว้าว ชมป่าไปก่อน ปลาบ้อนหรือปลาตอด หาเหยื่อนะคะ ได้ครึ่งทางแล้วจะถึง เอากระติบข้าวไปฝากน้อง เพื่อนจะไปตักบาตรอยู่ที่ทำ แสงทองจากตะวัน เวลาหกชมป่าไปก่อน ปลาบ้อนหรือปลาตอด หาเหยื่อนะคะ หกโมงแล้วจ้า